สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในนามของผู้บริหารของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ขอส่งความปรารถนาดี แล้วก็ขอส่งพรดีๆ ไปยังคณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา ศิษย์เก่า และเครือข่ายความร่วมมือทุกท่านทุกฝ่ายค่ะ ด้วยความขอบคุณและก็ด้วยความห่วงใยด้วยความรักเช่นเคยนะคะ ในรอบปีที่ผ่านมาค่ะ คณะประสบความสำเร็จมากมาย มีผลงานเกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของทุกท่านทุกฝ่าย ทำให้คณะก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดี ทำให้คณะได้รับการยอมรับมีชื่อเสียง ทั้งในระดับชาติและก็ระดับนานาชาติค่ะ เราได้ประสบความสำเร็จในทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการ ทางด้านวิจัย ทางด้านบริการวิชาการค่ะ แล้วก็ยังได้รับรางวัลมากมายเลยค่ะ ทั้งระดับชาติและนานาชาติค่ะ ทำให้พวกเรามีความสุขและก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น ต้องขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายนะคะ ซึ่งเกิดความมั่นใจมากๆนะคะ ในการที่จะนำคณะค่ะไปสู่สถาบันการศึกษาชั้นนำและเป็นเลิศด้านบริหารธุรกิจและการบัญชีที่ได้มาตรฐานสากลตามวิสัยทัศน์ที่พวกเราตั้งไว้ค่ะ ในสุภาวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะคะ ที่ทุกท่านเคารพบูชาค่ะ จงมาปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะคะ แล้วก็ขออัญเชิญเจ้าพ่อมอดินแดงโปรดประทานพรให้ทุกท่านสำเร็จในทุกด้าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ท่านที่หวังโชคหวังลาภก็ขอให้สำเร็จนะคะ และก็ขอให้ท่านมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ประกอบการสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นทุกประการนะคะ และก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ทำการสิ่งใดก็ขอให้สนุกสนาน ทำการสิ่งใดก็ขอให้มีพละกำลัง ทั้งพลังกาย ทั้งพลังใจค่ะ นำมาซึ่งความสำเร็จความดีงาม แล้วก็สิ่งที่เป็นมงคลกับทุกท่านตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ